สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับพี่นะครับหนึ่งชุดหนึ่งถาดในที่ที่นี้นะครับบอกเลยว่าเร้าอกเร้าใจเช่นเคยครับพี่นะครับราคาหลากหลายนะครับเริ่มต้นที่300 บาทนะพี่นะเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพี่นะครับโทรเข้ามาได้เลยพี่นะครับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะครับ มาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายนะครับใส่กันเลยดีกว่าพี่นะครับกับเนื้อพระแบบนี้นะครับโอ้โหมันจริงๆครับพี่เนื้อพระชุดนี้นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัดใหม่หนองพระองค์ครับพี่ แท้แลดูง่าย นะครับแท้แลดูง่ายครับพี่นะครับองค์นี้นะหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ครับพี่ หลังลายผ้า เนี่ยพี่เนี่ยพระเดิมๆพระธรรมชาติแบบนี้พี่700 บาทนะครับรายการแรกครับพี่นะครับหลวงพ่ออยู่วัดใหม่หนองพระองค์ครับพี่700 บาทนะครับรายการแรกครับพี่700เฮ้ยนางสวยนะ เข่าโค้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นสังกติความลึกความคมแล้วความแห้ง พื้นผิวนะพี่นะร่องรอยตัวตัดนะครับด้านข้างโอ้โหรอยสับรอยตัดธรรมชาติและเดิมจริงพี่นะด้านหลังก็มีรอยยุบรอยย่นนะพี่นะร่องรอยการกดลายนิ้วมือ องค์นี้เอา600 บาทนะครับนางพระยาเข่าโค้ง600 บาทนะครับ600 บาทแล้วก็ระฆังหลังค้อนครับพี่นะครับระฆังหลังค้อนนี่เนื้อสวยจริงครับพี่นะครับออกจ้ำแดงออกคราบแดงเลยพี่ นะครับออกจ้ำแดงออกคราบแดงเลยพี่นะครับระฆังหลังค้อนเอา700 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมคือเลี่ยมเก่าเลี่ยมเก็บครับพี่700 บาท นะครับ700 บาทแล้วก็มาเหสวนนะครับมเหสวนเนื้อสวยนะครับโอ้โหพ่อโบอยู่แล้วพี่นะครับพิมพ์แบบนี้ทรงแบบนี้ นะครับพิมพ์แบบนี้ทรงแบบนี้ยังไงก็หลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับ เอา500 บาทนะครับอันนี้เป็นมเหสวนพิมพ์เล็กแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะวันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรขุนแผนพี่นะเนื้อชินครับพี่นะครับนั่งกลูมาเนื้อชิน โอ้โหสวยสวยจริงพี่นะสวยแล้วได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับสวยได้เดิมและได้ธรรมชาติครับพี่ เอา700นะครับขุนแผนขอ700 บาทนะครับโอ้โหพี่เดิมๆดูง่ายสบายตานะครับเหรียญนี้นะเป็นเหรียญ นะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์นำนะพี่นะหลวงพ่อนำครับพี่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่านะครับวัดดอนสาราครับพี่พัทลุงนะครับด้านหลังเขียนว่ารุ่น1 13 เมษายน 13เอา500 บาท นะครับเหรียญนี้ขอ500 บาทนะครับ พระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาน่าจะเป็นสายใต้ นะครับพระปิตาชีโบไหมเนี่ยแบบนี้นะครับนะสวมหมวกใหญ่ๆแบบนี้นะครับเรียกว่าชีโบหรือเปล่า ร่องรอยการหล่อคราบธรรมชาติคราบเบ้าอันนี้คือร่องรอยธรรมชาติเดิมๆพี่รอยตบรอยแต่งรอยแทงตะไบซึ่งเก่าแน่นอนนะครับซึ่งเก่าแน่นอนครับพี่นะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับเลข5กำลังมาแรงพี่ขอ500 บาทนะครับ500 บาทกับกู่ท่าเรือครับพี่นะครับองค์นี้เป็นกู่ท่าเรือนะ ลองพิมพ์เข้าไปดูในระบบ Google ได้เลยพี่นะครับขึ้นกู่ท่าเรือแน่นอน และเนื้อสวยด้วย นะครับและเนื้อสวยด้วย เอา700 บาทนะครับท่าเรือ นะท่าเรือ700บาทนะครับเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยน นะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกระถินครับพี่ โอ้สวยคมกริบเลยเส้นรัศมีนี่กระจัดกระจายทั่วทั้งพื้นผิวเหรียญเลยพี่เนี่ยครับเส้นรัศมีนะกระจัดกระจายทั่วทั้งพื้นผิวเหรียญเลยพี่เนี่ย กฐินสามัคคีวัดเกินกฐินนะพี่นะ ปี48นะหลังหนุมานเชิญธง นะด้านหลังจะเป็นพิมพ์หนุมานเชิญธงครับพี่เอา500 บาทนะครับบอกแล้วว่าเลข5มาแรงนะครับและอีกหนึ่งองค์ครับพี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับหลังตาแผ่นดินองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับไม่ได้กดตาแผ่นดินครับพี่นะครับพระสวยดูง่ายแท้ดูง่ายสบายตาแหละพี่ นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จเผ่า เอา500 บาทนะครับโอ้โหราคามาอีกแล้ว500 บาทนะครับ500แล้วก็ปิดตาพิมพ์ปักเป้า นะครับปิดตาเกอเดียวก็พี่นะครับพิมพ์ปักเป้าโอ้โหเนื้อแบบ เนื้อออกสาแดงออกจ้ำแดงเลยพี่เห็นไหมเนื้อสำริดครับพี่นะนะครับเนื้อสำริดเลี่ยมเก็บด้วย นะครับเนื้อสำริดเลี่ยมเก็บด้วยพี่เอา500 บาทนะครับบอกแล้วว่าเช้านี้นะพี่นะนะครับเลข5มาแรงเหลือเกินเนี่ยครับเลข5มาแรงเหลือเกิน สำหรับองค์ต่อไปนี่จะเป็นพระฤาษีครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่ สวยเดิมเป็นธรรมชาติ นะครับได้สวยได้เดิมและได้ความเป็นธรรมชาติพี่ค่าเบ้าดิน เอา500 บาทนะครับบอกแล้วเลข5มาอย่างเดียวช่วงนี้ เดือยงูเหลือมครับพี่นะครับเอาเลขมงคลนะองค์นี้นะเดือยงูเหลือมมีร่องรอยในการจานและปิดทอง นะมีร่องรอยในการจานในผ้าแดงและพันไว้แล้วก็ปิดทองครับพี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมไม่ได้แกะด้วยนะนะครับอยู่ในเลี่ยมเดิมครับพี่ไม่ได้แกะด้วยนะ เอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจง นะครับรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับพี่นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์ครับพี่เป็นหล่อโบราณนะครับซึ่งกระแสเนื้อและความจัดจ้านนะพี่นะบ่งบอกได้ถึงความเก่า นะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงพ่อจงเอา500 บาทนะครับพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นจตุคาม นะครับจตุคามรามเทพครับพี่นี่ครับเนื้อองค์นี้ต้องใช้ว่าพื้นผิวเขาแห้งเขาเดิม นี่ดูเนื้อดิเนื้อองค์นี้พี่นะผิวพรรณแห้งธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะรอยทองบางๆเอา700 บาทนะครับรอยทองบางๆครับพี่700ปู่สุปากคลองมะขามเท่า นะครับหลวงปู่สุปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับหลังยันนูนออกวัดดอนตาล นะครับหลังยันนูนออกวัดดอนตาลครับพี่ เอา500 บาทนะครับโอ้โหวัดดอนตาล500พระปิตาครับพี่แนวองค์นี้จะเป็นเนื้อเมฆพัด2หน้า พระปิตานะครับ เนื้อเมฆพัด ยันเป็นเส้นเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นตัวยันไหมพี่นะครับยันเป็นเส้นเป็นสันเนี่ย องค์นี้เอา600 บาทนะครับปิดตาสองหน้าเนื้อเมฆพัด นะครับแล้วก็เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญวัดท่ากระบือพี่นะครับหลวงพ่อลุ่งพิมพ์หน้าแก่นะครับหลวงพ่อลุ่งพิมพ์หน้าแก่นะครับ2484เอา500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นพระที่เดิมดีจังเลย เนี่ยเป็นพระที่เดิมดีจังเลยพี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อวัดไก่จนเนี่ยหลวงพ่อวัดไก่จนครับพี่ โอ้โหเป็นธรรมชาติ ที่ดูเนื้อเดี๋ยวแม่วัดท่าอำเภอท่าเรือครับพี่นะเป็นวัดไก่จนเอา400 บาท นะครับ400 บาทแล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แห้งอยู่แล้วพี่แล้วรมดำเดิมอันนี้แจกกฐินนะแจกพระป่าบอกแจกกฐินเลยนะครับใบมั่วไปตัวซะได้ดำเดิมครับพี่ดำเดิมดำแห้งดำธรรมชาตินะครับดำเดิมดำแห้งและดำธรรมชาติครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดง พ่อแดงเหรียญนี้เอา500 บาทนะครับนะ500นะครับพ่อแดง พระองค์นี้นะครับจะเป็นพระ วันทาครับพี่อัครสาวก เห็นไหมวันทาอัครสาวกครับพี่ หล่อเก่าหล่อเดิมและหล่อแบบเป็นธรรมชาติ นะครับหล่อเก่าหล่อเดิมและหล่อแบบเป็นธรรมชาติเอา500 บาทนะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรคุกเข่า นะครับเป็นพิมพ์คุกเข่าครับพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นล็อกเก็ต นะครับเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่สวงครับพี่นะครับเทวดาเล่นดิน นะครับหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาครับพี่พระแท้ดูง่ายครับพี่นะนะครับแท้ดูง่ายสบายตา เอา500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็พระปางเปิดโลกองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อชินครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อชินซึ่งดูง่ายสบายตานะ นะครับพระเนื้อชินองค์นี้ดูง่ายสบายตาครับพี่ นะครับรอยด้านหลังดูคราบดิ อันนี้พระได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติครับพี่เอา900 บาทนะครับ เปิดโลกนะพี่นะ900แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อคงครับพี่ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด นะครับพ่อคงวัดวังสับปะรดครับพี่ เอา700 บาท นะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับอาจจะมีเสียงฝนนะพี่นะนะครับช่วงนี้ตกยามเช้า นะครับช่วงนี้ตกยามเช้านะครับอาจจะมีเสียงฝน นะครับต้องใช้คำนี้พี่นะนะครับอาจจะมีเสียงฝน เนี่ยพี่ดูเนื้อดินะครับวัวจอครับพี่เนื้อวังจิก โอ้โหสาแดงขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยพี่ เนี่ยสาแดงพระคาบแดงขึ้นมาเป็นจ้ำเลยพี่เอาไป 1,500 บาทนะครับพี่ดูในตัววอจอนะมีเส้นขนแมว นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทไม่เห็นสวนเนี่ยพี่ นะครับสวนเดี่ยว นะครับสวนเดี่ยวครับพี่ อันนี้คราบกรุเดิมนะนะครับอันนี้คราบกรุเดิมนี่นะหลังลายผ้าชัดเจนมาก900 บาทนะครับเอาราคานี้เป็นราคาที่เล้าใจนะครับอันนี้งบน้ำอ้อยครับพี่กำแพงเพชรนะครับงบน้ำอ้อยกำแพงเพชรดูง่ายสบายตาครับพี่นะพระเนื้อกำแพงเพชรนะครับถ้าแยกแยะออกไม่ยากนะครับถ้าแยกแยะออกไม่ยากครับพี่ กำแพงเพชรจ๋า นะครับกำแพงเพชรจ๋าขอราคาเบาๆครับพี่เอาไป500 บาทนะครับราคากำลังเร้าใจครับพี่500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับไม่ธรรมดาครับพี่นะนับรอโบราณครับพี่เจ้าคุณศรีสนนะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับเอาพี่ดูคราบร่องรอยธรรมชาตินะพี่นะร่องรอยการตกแต่งนะครับพี่นะที่เป็นธรรมชาติ รอยก้นครับพี่เห็นไหมรอยแทงจนแบบว่าเนื้อโลหะเขากลืนไปหมดแล้ว เอา 1,500 1,500 บาทนะครับ เหรียญนะครับเป็นเหรียญชินราชครับพี่อันนี้ชินราชเก่า นะชินราชเก่าแน่นอนครับพี่นะด้วยความสวยความคม อันนี้เป็นเหรียญชินราชนะครับนะสมเด็จพระนเรศวรด้านหลัง เอา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นพระกิ่งครับพี่ นะนี่จะเป็นพระกิ่งครับพี่นะครับเป็นกิ่งคล้ายๆกิ่งอุปคุตอ่ะ น้ำหล่อโบราณครับพี่ด้านหลังเห็นไหมจะมีมวยผมลากยาวลงมาพี่แปะหลังอยู่ นะครับองค์นี้เอาไป 1,200 บาท นะครับองค์นี้นะพระกิ่ง นะครับคล้ายๆอุปคุตเลยพี่ 1,200 บาทนะครับแล้วก็นี่เลย นี่ก็เนื้อสวย นะครับอันนี้ก็เนื้อสวยครับพี่มาดูกันมารับชมเนื้อไปพร้อมกัน สำหรับเนื้อองค์นี้นะพี่นะครับจะเป็นพิมพ์ของ เป็นของที่ไหนนะครับเดี๋ยวดูดิเป็นพิมพ์แบบนี้เป็นพิมพ์เจดีอ่ะ นะครับแล้วเนื้อนี่เก่าจริงไม่มีเก่าแบบเล่นนะครับเนื้อนี้เนื้อเก่าจริงครับพี่ เอาไป500 บาทนะครับ500แล้วก็องค์นี้พี่นับหลวงปู่ทิม แท้ดูง่ายนะครับต้องใช้คำนี้เลยพี่แท้ดูง่ายนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นเส้นฟอนต์ตัวหนังสือความคม ด้านหลังครับพี่ด้านหลังก็จะมีเส้นเกษา ตะกรุดหนึ่งดอกนะตะกรุดเล็กๆหนึ่งดอกเอาไป 1,500 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทแล้วก็พระลีลาครับพี่นะครับเป็นพระลีลาฝักดาบ นะครับเป็นพระลีลาฝักดาบครับพี่เพชรบูรณ์ นะนี่เป็นเนื้อดินส่วนมากเขาจะชื่นชอบเนื้อชินกัน พระลีลาฝักดาบกรุเพชรบูรณ์มี2 องค์ 2 องค์ 1,000 บาท เนี่ยมา2 องค์เอาไป 1,000 บาทเดี๋ยวพี่เนี่ยพระลีลาฝักดาบเพชรบูรณ์ สวยเดิมดูง่ายสบายตาพี่นะครับ2 องค์ เนี่ยพี่นะ2 องค์ 1,000 บาทเนี่ยครับ2 องค์ 1,000 บาทแล้วก็องค์นี้พี่เนี่ยครับองค์นี้จะเป็นขุนแผน เนี่ยครับสำหรับองค์นี้เป็นขุนแผนเนื้อเหลืองก็พี่มวลสารชัดเจนเนี่ยพี่นะหลวงปู่ทิมวัดพระหาดไร่ เนี่ยครับหลวงปู่ทิมนะวัดพระหาดไร่ครับพี่เนี่ยครับนี่คราบแป้งคราบขาวคราบไข่เดิมๆเลยนะ เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทลีลาเม็ดขนุนครับพี่ นะครับเม็ดขนุนตรงนี้ต้องใช้ว่าเขาสไตล์เขานี่ไม่ธรรมดาแน่นอน นะครับสไตล์เขาไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นความเก่าความแก่งความแห้ง นะครับความเก่าความแห้งโอ้โหความแห้งนี่พี่เอ้ยนะครับความเก่านะองค์นี้เอาไป1,500นะครับลีลาเม็ดขนุนครับพี่นะครับกรุเดิมแน่นอนเนี่ยพี่นะกรุเดิมแน่นอน องค์นี้พี่สมเด็จวัดระฆัง เนี่ยครับพระสมเด็จวัดระฆังนี่ต้องบอกเลยว่าเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณอันยิ่งนักอันยิ่งนักครับพี่นะสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยครับดูเนื้อเนี่ย ดูเนื้อดูรอยปาดเนี่ย สมเด็จวัดระฆังครับพี่เนี่ยวัดระฆังนะเอา900นะครับสมเด็จวัดระฆังรายการสุดท้ายและท้ายสุดในค่ำในช่วงเช้านี้เนี่ยในช่วงเช้านี้ พระกิ่งเนื้อเมฆพัดครับพี่น้ำเมฆพัดเก้าเก่าพี่เนี่ยนะต้องใช้คำว่าเก้าเก่ารากแบบยาวๆเลยในพี่นะเนื้อเมฆพัด แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่นะช่อเดิมด้วย เอา700 บาทนะครับ ช่วงเช้าก็มีประมาณนี้นะครับพี่พี่สนใจรายการไหนนะพี่นะโทรเข้ามาผมได้เลยนะผมพร้อมรับสายเสมอนะราคาคุยกันได้นะพี่นะราคาเป็นกันเองอยู่แล้วพี่พ่อค้าคุยง่ายนะพี่นะพ่อค้าคุยง่ายด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ